สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคม และก็เป็นคำทำนายในช่วงเดือนกรกฎาคมเช่นกัน ก็ขอ Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดในเดือนนี้ ก็ขอให้คุณมีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็งด้วยนะ กับการที่คุณจะต้องเอิ่มรับมือกับปัญหาอะไรต่างๆในเดือนนี้ แล้วคำทำนายชุดนี้เนี่ยก็จะพูดถึงคุณนะในเรื่องของการงานการเงิน หรือว่าเอ่อความรักความสัมพันธ์ผลประโยชน์ของคุณในช่วงเวลานี้ที่คุณกำลังเกี่ยวข้องอยู่กับใครก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยู่กับใครบางคนมานาน นั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่สี่ถ้วยนะ มาตอนนี้ผู้จัดก็เห็นแหละว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ดั่งใจเนาะ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่คุณก็แบบหมดอาลัยตายอยากกับการที่จะอยู่ตรงจุดนี้หรือในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าอาจจะเป็นเอ่อเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนรักคู่ครองหรือเพื่อนฝูงก็ได้ หรือคนในที่ทำงานก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ แล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่เกิดในเดือนนี้ หรืออาจจะเป็นใครที่เข้ามาส่องคุณนะ อันนี้คุณก็จะได้รู้ว่าความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นยังไง เพราะในเหตุการณ์เนี้ยพอมันมีพลังงานของไพ่สามดาบที่ปรากฏขึ้นมา แล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วย ถึงแม้ว่าเป็นไพ่ที่ดี แต่ไพ่ใบนี้เนี่ยเขาก็มีความหมายทั้งในด้านบวกและลบ ฉะนั้นในเหตุการณ์นี้ผู้จัดก็ต้องทายไพ่ใบนี้ไปในด้านลบแล้ว เพราะว่าไพ่บทสรุปเนี่ยไพ่ The Outcome มันเป็นไพ่สามไม้เท้า ซึ่งถ้าคุณมองเห็นเนี่ยจากหน้าไพ่เนี่ยเราก็พอจะมองออกแหละว่าใครบางคนน่ะคิดที่จะหันหลังให้สิ่งที่เขาได้พยายามอดทน ปรับตัวทำใจแล้วทุกอย่างนะ เขามองหาการเริ่มต้นใหม่แล้ว ทั้งๆที่เอ่อเหมือนกับว่าเขาไม่อยากที่จะออกจากที่แห่งนี้ หรือไม่อยากที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่าเขาเจอการกระทำที่ใจร้ายนะ นั่นก็คือพลังงานของไพ่คิงถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเขามาขึ้นอยู่กับไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบ เช่นไพ่ สามดาบแล้วก็ไพ่ The Hangman ปกติไพ่ The Hangman เนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้ใจอยู่แล้ว หรือว่าการที่คุณอยู่กับใครบางคน คุณจะต้องทนต้องเสียสละอะไรบางอย่าง แล้วคุณก็ยังต้องแบบพยายามมองในด้านบวกกับสถานการณ์นี้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ไว้ใจคนคนนี้ก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ไว้ใจไอ้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ที่คุณรู้สึกว่ามันแปลกๆอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ทีนี้พอถ้าเป็นไพ่ The Hangman ที่เป็นความหมายที่ผู้จัดพูดถึงเนี่ย พอเข้ามาขึ้นในลักษณะของไพ่กลับหัว มันก็เป็นยังไง มันก็หมายถึงสถานการณ์ที่คุณทนอยู่ตรงนี้มานาน ทนจน เอ่อ พอที่คุณจะมองออกแล้วว่าไอ้สถานการณ์อันเนี้ย มันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ไหมนะ ในเวลาเนี้ย พอถ้าเขา ไพ่ใบเนี้ยขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัว คำตอบก็คือเขาสนับสนุนให้คุณเนี่ย เอ่อ เลิกมองในด้านบวกนะ เลิกที่จะให้โอกาสกับใครบางคนได้แล้ว คุณควรที่จะ เอ่อ คิดถึงเรื่องการ จบการออกจากตรงจุดนี้นะ มองหาการเริ่มต้นการการเริ่มต้นใหม่นะ มองหาการที่คุณจะให้โอกาสกับตัวคุณเอง เพราะอะไร ไพ่สามไม้เท้าเนี่ยคุณก็ดูนะ มันมีไพ่สองไม้นะ ที่อยู่ตรงด้านหลังเขา แล้วก็มีไม้อันนึงที่เขาจับอยู่ในมือ หมายความว่า โอกาสที่เขาได้ให้กับใครบางคนนะ อย่างน้อยเนี่ยมันจะมีถึงสองครั้งแล้ว ที่แบบว่าครั้งใหญ่ๆที่เขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวด ครั้งแรกนี่ก็ทำให้เขาเสียใจ สมมุติว่ามันมีในเรื่องการพูดจาตกลงกันว่าโอเคสัญญาว่าจะไม่ทำอย่างนี้อย่างนี้ หรือว่าบางคนเนี่ยก็โอเคแยกกันไป ก็ไปง้อกันกลับมานะ แล้วก็รับปากว่าโอเคจะปรับปรุงแก้ไข แล้วเป็นไงพอกลับมาทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิม คนคนนั้นทำไม่ได้ตามที่พูด มันก็เหมือนกับไพ่ใบเนี้ย คุณให้โอกาสเขามาหลายครั้งแล้ว ฉะนั้นไอ้ไม้ที่อยู่ในมือเนี่ยมันก็เลยเป็นโอกาสของคุณแล้วที่คุณจะต้องให้โอกาสตัวคุณเอง ก่อนที่ ทุกอย่างเนี่ยมันจะสาย ก่อนที่อายุของคุณเนี่ยมันจะมากขึ้น ก่อนที่คุณ จะแบบว่าแก่ลงไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงที่จะไปเริ่มต้นใหม่ เริ่มชีวิตใหม่อะไรกับใครนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานด้วยเช่นกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดอธิบายให้คุณได้เรียนรู้ไปด้วยกัน กับความหมายของไพ่ ที่ปรากฏอยู่ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผู้จัดเนี่ยอยากจะแบบว่าไปยุให้ใครเขาเลิกกัน หรือว่าอยากให้คุณเนี่ยแบบว่า เอิ่ม อคติ กับคนที่อยู่รอบข้าง หรือ เอิ่ม คำทำนายอันเนี้ยผู้จัดก็ไม่ใช่ว่าอยากจะไปทำลายความฝันความหวังของคุณ เพราะผู้จัดเห็นแหละว่าคุณได้ให้โอกาสกับคนคนนี้มานาน คุณยังรัก คุณยังผูกพัน อยู่กันตรงนี้ทั้งทั้งที่เจ็บปวดนะ ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ทำเขา หรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกเขาทำ แต่เหตุการณ์นี้มันก็จะเป็น คนใดคนหนึ่งแหละ ที่คุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ ผู้จัดก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้นะ จะช่วยให้คุณนะตื่นรู้ มีสติในการใช้ชีวิต นะ เลือกทางเดินได้ถูกต้อง รู้ว่าอะไรที่ควรจะยึดติด นะ อะไรที่คุณควรจะเสียสละแล้วมันจะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นมาในวันข้างหน้า แต่ในเหตุการณ์เนี้ยการเสียสละของคุณการอยู่ตรงนี้กับใครบางคนเนี่ย มันจะทำให้คุณผิดหวังสุดท้ายแล้วมันก็ไปไม่รอด เพราะอะไร เพราะคนคนนี้บ้าอำนาจ ถ้าเป็นพลังงานของไพ่คิงถือไม้เท้า แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบ สิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ย เขารู้ว่ามันไม่ถูกไม่ควร นะ เขาไม่กล้าที่จะไปทำกับใคร เขาเลือกปฏิบัติ แต่เขาก็เลือกทำกับคุณ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คนที่อยู่ตรงนี้กับเขา คนที่รัก คนที่จริงใจกับเขา แต่เขากลับเห็นมันน่ะเป็นของตายนะ เขากลับ เอิ่ม ทำในสิ่งที่เขารู้ว่ามันไม่ถูกไม่ควร แต่ก็ยังเลือกจะทำนะ เพราะอะไร เหมือนกับว่าไปเพิ่มอำนาจให้กับเขา คนคนนี้เอาจริงๆแล้วเขารู้สึกขาด เขาก็เลย ทำอะไรก็ได้เพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเอง ผู้จัดไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหน แต่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะ เอ่อ แล้วก็ช่องนี้ของผู้จัด ผู้จัดจะไม่เอาใจคุณนะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องรู้ คุณต้องการรู้ความจริงนะ คุณต้องการที่จะ ปรับปรุง แก้ไขความสัมพันธ์ แล้วคุณรู้ว่าอะไรคือจุดอ่อน จุดเสียของตัวคุณเองที่จะทำให้มันมีไพ่ดาบปรากฏขึ้นมา ที่มันทำให้ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย ซึ่งเป็นไพ่ที่ดี แต่ผู้จัดก็ต้องทายไพ่ใบนี้ไปในด้านลบแล้ว มันหมายความว่าความรัก ความศรัทธา ที่ใครบางคนเคยมีต่อกันเนี่ย ตอนเนี้ยมันหมด มันหมดลงแล้วนะ อันนี้มันก็เหลือแต่ อะไรอะ สิ่งที่เขา ต้องยอมรับทำใจอะมันเป็นสถานการณ์บังคับที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนความเชื่อความคาดหวังเดิมๆที่เคยมี กับใครบางคน ถึงแม้ว่าใครบางคนที่จะนั่งอยู่ตรงเนี้ยกอดอกอยู่ตรงเนี้ยเป็นไพ่สี่ถ้วยนะ อยู่เพราะหน้าที่นะอยู่เพราะความเคยชิน อยู่เพราะไม่กล้าที่จะตัดสินใจแล้วก็เหมือนกับว่ายังลังเลนะ บางคนอาจจะลังเล ว่า ถ้าฉันทำดีกว่าเขาอีกนิดนึงถ้าฉันยอมเขามากกว่านี้ฉันเข้าใจเขามากกว่านี้สถานการณ์มันจะดีขึ้นนะ ทีนี้ถ้าคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าคุณโชคดีเพราะคุณได้รู้คำตอบ ที่ชัดเจนแล้วก็ซื่อสัตย์จากเบื้องบนแล้วก็การทำงานของผู้จัด ที่ทายออกมาแบบตรงๆไม่อ้อมค้อมไม่โลกสวย นะเพื่อยืนยันความคิดแล้วก็เจตนาของตัวคุณเองว่าตอนเนี้ยที่คุณคิดว่าเออความสัมพันธ์มัน มันน่าจะไปไม่รอดนะเพราะฉันให้โอกาสเข้ามาหลายครั้งแล้ว แต่คุณก็ยังเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาไงดี เพราะผู้จัดเข้าใจคุณ เอ่อ ทั้งผูกพัน แล้วก็ทั้งเคยชินกับไอ้ความรู้สึกแบบนี้นะในที่ทำงานแห่งนี้ไอ้ความสัมพันธ์นี้ แล้วบางทีมันการที่คุณเจออะไรแบบนี้มันทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่าหมดหวังหมดอะไรตายอยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็กลัวว่าเนี่ยไปเจอเอ่อใครใหม่ไปที่ทำงานแห่งใหม่คุณก็คงจะเจอไอ้สถานการณ์แบบนี้นะ แต่ทีนี้ไพ่ก็บอกว่าทำไมคุณจะยอมแพ้ทั้งๆที่คุณยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะยังไม่ได้ก้าวออกจากตรงนี้เลยคุณยอมแล้วแล้วถ้าเกิดว่าการที่คุณนั่งยอมอยู่ตรงเนี้ยมันหมายความว่าไง คุณก็ต้องรู้แล้วว่าไอ้คำตอบที่ได้มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่คิดที่จะเปลี่ยนคนคนนี้ก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนเพราะอะไร สิ่งที่คุณยอมนะ สิ่งที่คุณปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นมันเปลี่ยนมันเป็นไปแบบเนี้ย มันก็ยิ่งทำให้เขาเคยตัวยิ่งทำให้เขาได้ใจเขาก็มีไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องเปลี่ยน แต่ผู้จัดเข้าใจอะว่าคุณจะต้องนึกถึงผลดีผลเสียนะกับการตัดสินใจครั้งนี้เพราะว่าผู้จัดเห็น จากไพ่สองเอ่อสองเหรียญนะ ไพ่สองเหรียญเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนกำลังชั่งใจ ว่าจะเอายังไงดีนะกับการตัดสินใจของเขาเขาก็กลัวว่า เขาจะผิดพลาดนะเพราะถ้าเกิดว่าคุณอาจจะมีลูกเต้าด้วยกันมีภาระสัญญาหน้าที่ผูกพันที่จะต้องทำร่วมกันหนี้สินทรัพย์สินอะไรต่างๆ และบางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ยเหมือนกับว่ายอมให้เขาควบคุมอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ามีคนรักคู่ครองที่บอกว่า เธอไม่ต้องไปทำงานหรอกอยู่กับบ้านนี่แหละเดี๋ยวฉัน take care ดูแลเธอเอง แต่เขาเลี้ยงดูเราเนี่ยเหมือนนกน้อยในกรงทองถึงเวลาก็มาให้อาหารนะถึงเวลาก็ เอ่อเปิดกรงมาเล่นด้วยนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็ปิดกรงหรืออะไรเงี้ยคุณไม่มีอิสระ แล้วทุกอย่างเนี่ยเขาควบคุมคุณได้ง่ายนะ เขาจะทำอะไรยังไงกับคุณก็ได้คุณก็ต้องเชื่อคุณก็ต้องฟัง เพราะอะไรคุณไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มีข้อต่อรองที่จะไป เอ่อ ต่อรองต่อเถียงอะไรกับเขาอะนะ อันนี้ผู้จัดก็มองเห็นได้ว่าใครบางคนเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องการเงินก็ยังยืนไม่ได้ด้วยตัวเองนะ ยังไม่กล้าที่จะออกจากตรงนี้คิดไม่ออกแหละว่าจะทำยังไงถ้าเกิดว่า เราคิดที่จะหันหลังเราแยกตัวออกไปเนี่ย เราเริ่มต้นยังไงถ้าเราปล่อยให้เขาแบบว่านำทางชีวิตเรามานานแล้วอย่างเงี้ยนะ อันนี้ผู้จัดก็ไม่ได้ซ้ำเติมคุณนะ ผู้จัดเคยอยู่ในสถานภาพอันนี้มาก่อน ถึงได้พูดได้ถูกต้องแล้วก็เข้าใจความรู้สึกคุณเลย แล้วก็รู้ด้วยว่าคนแบบนี้มันมีจริงในโลกนี้ที่ว่าเราอยู่ตรงนี้เราดีกับเขาเรารักเขาเราซื่อสัตย์กับเขา แต่เขาก็ยังใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงเราเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคนรักคู่ครองด้วยนะมันมีในเรื่องของการนอกใจด้วย โดยเฉพาะถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ คิงถือไม้เท้าเนี่ยคนคนนี้มีครบอบายมุขกิเลสตัณหาเรื่องผู้หญิงเรื่องการพนัน นะการใช้อำนาจแล้วการที่ตัวเขาเองเป็นคนแบบนี้มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยหึงหวง ปิดกั้นเรา นะ อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ของใครบางคนที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่ และเป็นสิ่งที่ผู้จัดเรียนรู้มาทั้งพลังงานบวกและก็พลังงานลบนะฉะนั้นก็ต้องทายไปแบบนี้แหละ เอิ่มแล้วส่วนพลังงานของไพ่เด็กถือดาบเนี่ย ถ้าเป็นในที่ทำงานนะอันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือเป็นสังคมที่คุณเกี่ยวข้องอยู่กับใครก็ตามนะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านที่คุณต้องอาศัยเขาหรืออะไรประมาณเนี้ยนะ บางทีเอ่อ ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่เด็กถือดาบเนี่ย ดูเหมือนแล้วว่า คนคนนี้นะกล้าที่จะเอาเปรียบ คนที่ด้อยกว่า กล้าที่จะเอาเปรียบคนที่จริงใจ คนที่บริสุทธิ์ใจ เขาก็ยังไม่ยกเว้นนะ ถ้าคนคนนี้เป็นเพื่อนคุณ ในที่ทำงานแห่งนี้ในสังคมนี้ที่มันมีในเรื่องผลประโยชน์อ่ะ อันนี้ก็บอกได้เลยว่า โดยเฉพาะถ้ามันมีในเรื่องของ ไพ่สองเหรียญนะ แล้วก็ไพ่ The Hangman บอกให้เราได้รู้เลยว่าคนคนนี้เป็นประเภทสร้างภาพมือถือสากปากถือศีลนะ คนที่เป็นประเภทกล่าวอ้างในเรื่องพระเจ้าในเรื่องธรรมะ บาปบุญคุณโทษ แต่ก็เป็นยังไง เป็นพวกประเภทตีสองหน้าปากอย่างใจอย่าง เป็นพวกหิวเงินนะ เป็นพวกเห็นเงินสำคัญมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีค่า เขาพร้อมที่จะเปลี่ยน ใจ เขาพร้อมที่จะเลือกข้าง ใครก็แล้วแต่ที่ให้ผลประโยชน์กับเขา ฉะนั้นในเหตุการณ์เนี้ย ในเรื่องของความจริงใจกับคนรอบข้างคนในที่ทำงานคนที่คุณเกี่ยวข้องในเรื่องผลประโยชน์ บอกได้เลยว่าคุณไว้ใจไม่ได้กับคนคนนี้ในที่ทำงานแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายก็ตาม เจ้านายก็เป็นประเภทใจดำ ไม่ใช่คนใจดี เป็นพวกเหยียด เป็นพวก แบ่งแยกหรือว่าเลือกปฏิบัติ ถ้าเป็นพลังงานของไพ่ในด้าน ลบนะ ของไพ่คิงถือไม้เท้านะ อันเนี้ย คนคนนี้กล้าที่จะทำในสิ่งที่มันผิดตัวบทกฎหมายศีลธรรม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในที่ทำงานแห่งนี้ร่วมงานกับคนคนนี้ อยู่มานานพอที่จะรู้แล้วว่าเป็นยังไง เตรียมหาทางออกหาทางหนีที่ไล่ไปเถอะ ต่อให้คุณรักเขา ต่อให้คุณศรัทธาในตัวเขา ต่อให้คุณผูกพันในที่ทำงานแห่งนี้ในความสัมพันธ์นี้ ความรักความดีของคุณอะมันใช้ไม่ได้ผลกับคน คนนี้แล้วก็ในเหตุการณ์นี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ยืนยัน แล้วก็ไพ่ต้องการสื่อสารให้คุณได้รู้ด้วย ไพ่จึงออกมาในลักษณะนี้ แล้วผู้จัดก็ทาย ด้วยความซื่อสัตย์นะ จากสิ่งที่ผู้จัดเรียนมาจากประสบการณ์ที่ผู้จัดเรียนรู้คุกคีกับไพ่ทาโร่มา และไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็เคยเกิดขึ้นกับตัวของผู้จัด นะ ฉะนั้น คำทำนายอันเนี้ย ไม่ได้อคติ ไม่ได้บิดเบือน ไม่ได้ไปทำลายความฝันความหวังของใครนะ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่า คนที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นคนที่มีค่าสำหรับคุณนะ คุณก็ควรที่จะ รักษากันและกันไว้ เพราะว่าใครคนนี้ เขามีความคิดในหัวสมองแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขามีโอกาสมีทางเลือกมีทางไป เขา หันหลังให้คุณแน่นอนเขาไปจากคุณแน่นอนเพราะอะไร ไพ่หนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นมาแล้วว่ามันหมดรักหมดศรัทธากันไปแล้วสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นความสุข เคยคิดว่าเป็นความรักนะตอนเนี้ย มันมันหมดลงไปแล้ว แล้วก็ไพ่ดาบอีกการที่เขาอยู่ตรงเนี้ยก็ยังเลือกที่จะให้โอกาสกันนะ ทนทั้งที่เจ็บปวดทนที่ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยเสียสละเนี่ยอย่างไพ่ The Hangman เนี่ย อันเนี้ยบอกให้เราได้รู้เลยว่าคนคนนี้แบบว่าเสียสละมากๆอดทนมากๆแล้วมีไพ่สามไม้เท้าไพ่สองเหรียญอะไรแบบเนี้ยนะ เขาเป็นคนช่างคิดช่างทำคุณทำถูกแล้วที่เป็นแบบนี้แล้วตอนนี้เนี่ยเบื้องบนน่ะท่านเฝ้ามองคุณอยู่ ท่านไม่ได้ทอดทิ้งคุณนะอันนี้ก็เป็นคำทำนายที่จริงใจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผู้จัดจะบอกให้คุณได้รู้ว่า คนที่คุณมีปัญหาคนที่คุณมีประเด็นคนที่คุณคิดว่า เอ่อเขาเอาเปรียบในความจริงใจของคุณนะแล้วคุณพยายามอดทนเนี่ย ถ้าเป็นตัวแทนของไพ่สองเหรียญที่เป็นพลังงานในด้านลบคนคนนี้เนี่ยอยู่กับใครก็ตามเพราะผลประโยชน์แล้วก็ เพื่อเอ่อสิ่งที่เขาคาดหวังแล้วก็เพื่อเอาตัวรอด นะ อันนี้คุณจะไปคาดหวังจากคนคนนี้ไม่ได้เลยโดยเฉพาะ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่คุณคบหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ต่อให้คนคนนี้เป็นผู้ใหญ่ต่อให้คนคนนี้มี หน้าที่การงาน ฐานะมั่นคง แต่ถามว่าคุณจะพึ่งพาคนคนนี้ได้ไหมคุณพึ่งพาไม่ได้นะเพราะเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเขาอยู่กับใครเขาก็มองเห็นถึงแต่ผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับ อันนี้ ถ้าเกิดว่า ใครรู้สึกว่าคุณเจอหรือว่าคุณอยู่ในความสำคัญอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ย ทักเข้ามาหน่อยนะผู้จัดอยากจะรู้ว่า มัน เป็นจริงไหมไอ้สิ่งที่ผู้จัดทาย นะยังไงก็ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิต แล้วก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ